มาแล้วกล้องมาแล้วเตะดีนะกล้องมาแล้ว
สวัสดีค่ะ แฟนเพจทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักกีฬาของเราทุกท่านเช่นกันค่ะ โอ้โห สวยเปิดจัดไปพี่ตามด้วยเกรด โดนโดง ผิวผิวโอ้โห พี่ทิงขึ้นมาไม่ธรรมดา จัดไปพี่ยุทธ สวยสวยอ๊บโหยังอยู่ยังอยู่อ๊บสวยมากค่ะพี่ทิน จัดไป <coughs> นั่นละ สวยค่ะอาจารย์ เอาอีกไฟหนึ่ง เอาละตึง พี่โชคจัดไปอ๊บพี่ยุทธขึ้นมาหา อ๊บ สวยพี่กฤษ จัดไป อ๊บอ๊บยังอยู่ อยู่ไหมอยู่ค่ะ จัดไป ดงดง ผิวผิว เบาเบานั่นละ จัดไปค่ะ อ๊บ ยัง สวย สวยค่ะโอ้โหวันนี้เตะ ท่าดีทุกคนนะคะ เตะสวยทุกคนเลย ทุกท่านเลยนะคะ ออกกำลังกายทุกวันช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ ที่ศูนย์ชุมชนบางใหญ่ซิตี้ค่ะ ออกกำลังกายในท่าเตะตะกร้อนะคะโหศอกพี่กริชไม่ธรรมดานะคะ จบ จัดไป อุ๊บ ไอ้ผิว เบาเบา ลอยแล้วรีบไปหาใครโอ้โหลูกนี้เลยนะคะ สวย จัดไปพี่โชค เบาๆ นั่นละ
ไม่เห็นมีใครยอม
แค่ปีเตอร์บอกอะฝีมือตรงไหนวะ ฝีมือตรงไหนวะใครบอกว่า
เขาว่าประชดก่อน
แกบอกฝีมือ
ใช่เขาว่าแต่
เดินกันไปรักกันไป
ระวังมือที่สามนะ
สวย มองไป มองมา ดีดไป จัดมา อุ๊บ อึ๊บสวย นั่นละ สวยค่ะ จัดไป ดงดงนั่นละ อุ๊บ จัดไปไฟหนึ่ง สวยค่ะพี่
รู้ด้วย
ยุทธก็ไม่ธรรมดานะคะ อ๊บโอ้โห สวยโอ้โหโมงมาพี่โชค โอ้ไหลไป ไปมา ดีดไปอ๊บไปไปอีกไฟหนึ่ง ยังอยู่ยังอยู่เตะไป
ไอตัวปวด
เตะมา
ตัวปวดเริ่มแล้ว พอเห็นก็เล่นดีๆกันไม่ได้
สวยค่ะ
สวยกิน โอ้ยเขานิ่มเขานิ่มถึง
อ๊บลูกดีด ไปไป ไปมา ดีดไป เตะมา สวยค่ะพี่คิด ปึ๊ดดึงมาปึ๊ด เอาอีกไฟหนึ่งปึ๊ด เอาละตามโดยพี่ยุทธปึ๊ด
เหนื่อย จะไปยืนตากดืนตากแดด
เอาพอประมาณนะคะพี่
เยี่ยม ไปพี่
เอาเลย
ครับครับครับ มา ไป
สวยพี่โชคดีดไป นั่นละสวย สวยค่ะ อุ๊บไหลไปถึง
เอาเข้า
ไปครับ
สวยโอ้โห ผ่านได้แกผ่านไปผ่านมา
นี่นะแน่นอน
เดี๋ยวไปหน่อย
เนี่ยปรมาจารย์มาแล้ว ปรมาจารย์
วันนี้ตื่นสายครับไม่ยอมมา
งอแงเลย
ดี
วันจันทร์ก็เปิดไม่เหรอ
ผมเปิดอีกอาทิตย์หนึ่งครับ
สายลมด้วยอย่าลืมนะ
ถอยมาถอยมา เอาเลยเฮ้ย แหมมาถึงช่วยได้เลย ป๋า เยี่ยม
เล่นด้วยมาหา
นาคไว้ที่หลังมาหาได้ก่อน มาหาเจอกับมาหาแล้ว
อึ๊บโอ้
พอคนใหม่มาก็จะบอก
อะไรเนี่ยลุงมหาอะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้
เบาๆ ไปแล้วลอยแล้วเลี้ยวไปแล้วเข้าป่าไปแล้วนะคะ จัดไปตึงโอ้โห ผิวๆเบาๆเบาๆลอยมาแล้วตึง อ๊บสวยค่ะจัดไปเอาอีกไฟหนึ่งอ๊บโอ้โห อืม
เมื่อวานเขาไปเล่นที่บีทีแต่ว่าในสนามบีที
วันนี้เหรอ
นี่
อ๋อ อ๋อวันนี้เขาปิดเหรอ
เขาปิดทำกิจกรรมอะครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวต้องพิมพ์บอกในกลุ่ม
กิจกรรมเอ็ดออกอะไรของเขา
เยี่ยมโอ้โหมาหา ได้
ล้างล้าง ตาสวยตาสวย
ขอเชิญคุณสุทินไปพักผ่อนก่อน
ไปจ้า
ไอ้เปิดหัวมาตาม
เอ้ย
ตัวอะไรมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้
เออ
ตัวอะไรมาเดินป้วนเปี้ยนอีก
โอ้ยไม่ถึงครับโทษที
มาเพื่อนมาเพื่อน
โอ้เป็นคนเขียนให้เฮียอย่างเดียวเลย
ไป ตัวอะไรอ่ะ ไป ล้าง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  มีเถียงมีเถียงเหรอเถียงเหรอ อาจารย์
โดนลองดูหน่อย
อาจารย์ โอ้ไม่ถึง ใครจะขยับทำไมอะผมตกใจอะ
กูไม่ขยับ
เอามา
เรียงเข้าไป
ให้แอดมิน
มา มือไว้เอาเลย สอง สาม
ไปจาน จานไป ลงมา มา เก็บในทั้งคู่เลยเอาไปทั้งคู่เลย
ขอเชิญมาหาไปพักผ่อนกับคุณสุทิน
เล่นไหนทุกวันทุกคนเอาไปทั้งคู่เลย อย่า โอ้เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
ถอยบอลพี่โชค
เอาไปเติมมา
สวย
เอาไปเก็บหน่อยเอาไปเก็บหน่อย
เดินมาหาไปพักผ่อน
เอาไปเก็บทั้งลูกพี่ทั้งลูกน้องเลย
มาหาเดี๋ยวเอาพระนาคไปเข้าขันหน้าด้วยนะ
เจ้า โอ้ยจานโชคเล่นดีว่ะวันนี้ว่ะ
หยอดให้เลยตัวแจม ประสานงาเอ้ยประสานงาน
จะไปจะไป
เราไม่รู้ผ่านตายยังไม่รู้
มาทำไมเฮียจะมาทำไม
โอ้ยพลาดไปแมลงสาบเลย
เล่นอะไรกันเนี่ยสองคน
โอ้
เอาไปเก็บ เอาไปทั้งคู่เลย
เป็นแมลงสาบเลย
เป็นเนนแจ้งเจ้า
แต่ยังไงกูไม่สนใจกูจะมาอย่าง
โอ้โห เชื่อเลย
แกใจเจ้าวาดมึงด้วย
โอ้โห
ทีนี้
เห็นไหม ผมไม่เอาก็ไม่ทัน พอผมวิ่งแกก็กวดเหมือนกันนะ
ชาติยานกองหน้าทีมฟุตบอล
โอ้ย
อ้าว
แล้วต้องปั่นซ้ายก้อยเนี่ย
ไปวิ่งวิ่งโอ้โหจัดช่องมาดีว่ะวันนี้ว่ะ จัดช่องมาดีว่ะวันนี้ว่ะ
ตัวไหลเที่ยวแล้ว
ครับพี่
ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
ขยับเลยบอกว่าออก
โอ้ออกไปข้างเลยว่ะไปจะตั้งลุงหาเลยว่ะ
เอามาหาไปกี่
ไปตั้งลุงหาเลยเว้ยวันนี้เว้ย
ให้กันหน่อยโดนเนนแย่งอยู่ด้วยมาหา
เฮีย
ไอ้ตัวอะไรเดิน
เอา
ตัวอะไรเดิน
เยี่ยมครับเยี่ยมครับไป
โอ้ย
ครับผมเองไปขอบคุณมากนะฮะ โอ้ เยี่ยมครับ มาบอกเดียว
โอ้ไม่ตายต้องแกแล้วกันบ้าง วัดหมูวัดหมาไว้นะ
ภาพมั่นใจมากเลย ครับนิดเดียว
งัดเลย
เอา
โอ้มองไม่เห็น
เนี่ยสวยบ้าง
เนี่ยเตะดีๆได้นะเตะช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอา เดียว อ่า เดี๋ยวเอาตั้งใจหน่อยเฮีย
ไอ้ปื้มมึงพาเฮียสุทินออกไปก่อนไป
ป๋าไม่ต้องม้าแล้วนะไม่ต้องม้าแล้วนะ สวยเล่นเล่น
ก็เหนื่อย
ไม่ไหวแล้วผม โอ้ย อย่าไปพูดเลย
เอามา20ก็ได้เอา
เอาช้อน ช้อนแกงอ่ะ ที่เอาน้ำเนี่ยตอนเช้าเนี่ยไอเนี่ย พวกกรดไหลย้อน
สวยครับ
เอาเลยเอาเลย เช้า ไม่ใช่ว่าใครเอาอะไรใส่ ก็จริงๆแล้วกล้วยดิบนี่ก็ดี
ขนาดสองคนก็ได้แล้ว20
แต่ทั้งเปลือกทั้งอะไร
เยี่ยม30 30
ไม่ใส่น้ำผึ้งก็ได้ อย่าเพิ่งใส่น้ำผึ้งเพราะความหวานตัวน้ำผึ้งพอลงไปปุ๊บเนี่ยไอ้น้ำแต่น้ำผึ้งจะไปเคลือบอยู่ ทำไมต้องใส่เลย ที่มันไปเคลือบไปก่อนนี่ความหวานที่เราใส่
กินอะไรเกลือ
เปล่าๆเลยไม่ได้ ให้หวานเข้มๆเลย
ป๋าสู้มาไม่สวยเอง
ไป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 